สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพ้อกับช่องอรนิวพาเพลินเด้อครับพี่น้องเอ้ยมาพ้อเห็ดเด้อครับนี่โอ้ยจะแม่นกองใหญ่เด้อครับพี่น้องเอ้ยหมานคัก โอ้พี่น้องเอ้ยเก็บจั่งใดน้อคือหมานคักแท้นอน เห็ดระโงกล้วนๆเลยครับพี่น้องเอ้ย
เอาเต่าดีกว่า เต่าเต่าเต่า
มื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตสินค้าเด้อพี่น้องเด้อ
กินได้หมดก็ตั้งไว้
เห็ดระโงกงามๆเลยครับผม
มาเล่นล้างมือก่อนก็ได้มือมันเหนียว
เออ พี่ครับพี่น้องเบิ่งนี่ซื้อหมดหมื่นสอง หลายบ่พี่น้องพี่หลายบ่
มีแสงแรงเงาเนี่ย
อยู่ทั้งหมดมันหาสิบเอ็ดโลได้แล้ววะ
ทั้งหมดก็ห้าสิบเอ็ดโลเนาะพี่น้องเนาะ
ยัง
ไป
มันหาเจ็ดโล
ให้นิ้วมันเดจะได้เรียกของหาละไปไปไปเขาเดียว ไปคุณต้องเก็บคืน ทำไมอยู่
เห็ดเพาะก็ยังพอมีเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็ดเพาะฝ้ายเห็ดเพาะหนังก็มีครับ มีทุกอย่างเนาะครับเนาะพี่น้องโอ้ยเห็ดป่างามๆเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเงินหมื่นสองพี่น้องเอ้ย ได้ทุนคืนบ่ล่ะครับมื้อนี้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับผม
นวดออกไปนอกห้อง